สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรก ถ้าชอบใจในน้ำเสียงแจ่นแป้นแลนของแอดฟิลเพื่อนไม่เลื่อนผ่านก็สามารถกด subscribe ไปได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็เมนมาพูดคุยกับแอดเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจและการสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้น้องๆ เบมอนก็เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติฮาเนดะประเทศญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนจะไปญี่ปุ่นกัน แอดขอแวะวีที่สนามบินกิมโปเกาหลีใต้ก่อน เราต้องบอกเลยว่าเบมอนทำสนามบินแตกไปแล้วค่ะทุกคน เพื่อนๆเห็นกันแล้วใช่ไหม กับความโกลาหลโอลหม่านที่เกิดขึ้นณสนามบินกิมโปเมื่อวานนี้ ทั้งกองทัพสื่อเอ่ยทั้งแฟนคลับเบมอน stan เอ่ยที่อยากจะไปส่งน้องๆขึ้นเครื่อง เป็นอะไรที่ฉันเซอร์ไพรส์ตกใจมาก ทั้งที่คิดไว้แล้วว่าจะต้องมีแฟนๆและพี่สื่อไปรอน้องๆที่สนามบินอย่างแน่นอน แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ นี่แอดเลยเอาภาพมายืนยันให้เพื่อนๆดูกันอีกที ภาพที่เห็นนี้คือผู้คนมาจากไหนไม่รู้กันบ้าง แต่มาอย่างพร้อมใจกันมากล้นหลามเวอร์ ยัดเยียดเบียดเสียด เพื่อที่จะได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปของน้องๆเบมอนแบบใกล้ๆ พี่ๆ staff พี่ๆการ์ดก็ต้องทำใจ คือพยายามปกป้องเบมอนแบบขั้นสุด เพราะคนมุงเยอะมากเกินจริง เบียดน้อง ASA ด้วยอ่ะฉันเห็นแล้วเอ็นดูน้องตัวเล็กนิดเดียวเอง แล้วยังไปเดินคนสุดท้ายอีก วอนพี่การ์ดตัวใหญ่ๆเบิ่มๆช่วยประกบน้องด้วยนะคะ แต่นี่มันครั้งแรกกันเนาะคนก็เยอะเกินความคาดหมายไปจริงๆแหละ แล้วมี member ตั้ง7คนเดินเรียงเป็นมดเลย ความเบมอน famous ไง แล้วคนที่ตกใจที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเจ้า AHYEON ที่ลงรถมาก็ถลึงตาโตดูตะลึงสุดแหม่ตอนอยู่บน stage ละเป็น monster แต่พอมาเจอในชีวิตจริงเป็นยายน้องจ่องสุดเลย เอ็นดูมาก นี่คืองานสนามบินท่ามกลางสื่อเป็นครั้งแรกของเบมอนทั้ง 7 คนนักเกาหลี ที่ดูเด็กๆก็น่าจะตื่นสนามซะหน่อย ส่วนแก๊งไทยกับแก๊งญี่ปุ่น น้องๆเคยเจอสื่อไปคนละครั้งละเลยดูโปรขึ้น แต่ใดๆก็คือเบมอนออร่าคนดังจับเวอร์ ขนาดสมาชิกในวงมีตั้ง 7 คน แต่ character ไม่ซ้ำกันเลยสักคน เห็นปุ๊บจำได้ปั๊บว่าไผ่เป็นไผ่หน้าตาบุคลิกเอกลักษณ์ชัดเจนมาก งั้นพวกเรามาดูtotal look ของน้องๆกันค่ะ เรียงจากตำแหน่งการยืนถ่ายรูปกับพี่สื่อไปเลยแล้วกันนะคะ เริ่มจากพี่ RUKA พี่ใหญ่สุดแต่ตัวเล็กสุด แต่งตัวได้เกรดและแอบเซ็กซี่ ที่เสื้อปาดไหล่สีขาว แขนยาวกับกระโปรงยีน mini skirt complete look ด้วยกระเป๋ามิวมิวสีเทากับรองเท้าบูทสีดำภริตาคนสวยค่ะของแม่ มาในลุคสาว Y2K กางเกงยีนเอวต่ำก็มา เสื้อยืด crop top ก็มี สีดำแขนยาวปาดไหล่ แถมเสื้อด้านในสีเทา ใส่ mix and match ได้เข้ากันมาก เพิ่มความ glam ด้วยกระเป๋า Dior สีดำ ดูดีมีสไตล์จริงๆ ลูกสาวแม่ รามีมาในลุคสาว nerd introvert ฉันละชอบลุคนี้ สีฟ้าดูสบายตา เสื้อ tank top crop กับเชิ้ตสั้นคลุมแขน match กับยีนฟอกสีอ่อน สะพายกระเป๋ามิวมิวสีฟ้า พร้อมกับเครื่องหน้าจิ้มลิ้มยิ้มหวาน นี่แหละเอกลักษณ์ประจำตัวของรามี RORA นางฟ้าคนสวย แต่งตัวได้กิ๊บเก๋เวอร์ น่ารักตะมุตะมิ เสื้อแขนสั้นสีขาวแต่งกระเป๋าสีดำด้านหน้า กับกระโปรงยีนตัวสั้นสีเข้ม ตัดกับรองเท้าบูทสีน้ำตาล ออก cowboy girl และใช้กระเป๋ามิวมิวอีกคนค่ะ AHYEON มากับลุคสุดชิค กระโปรงยีนสีฟ้ากับเสื้อเชิ้ตแขนยาว และรองเท้าบูทหุ้มปลอกสีขาว I love item นี้ อย่างชิคอย่าง cool เป็นรองเท้าที่ดูกองกองตรงข้อเท้า แล้ว complete look ด้วยกระเป๋าสะพายสีดำขนาดกลางของ Balenciaga ค่ะ ชิกิต้ามาในลุคสดใสสมวัย แต่แอบเซ็กซี่เล็กๆ ระชีน้องมากับเสื้อสายเดี่ยวลูกไม้สีครีม ทับด้วยเสื้อคลุมที่เปิดไหล่ กระเป๋าสะพาย Yves Saint Laurent สีดำคู่ใจ แถมเพิ่มความ cool ด้วยแว่น Gentle Monster อีกด้วยคนสุดท้ายน้อง ASA ที่มากับสไตล์ลูกคุณ ความ fashionista อย่างเป๊ะ ความเสื้อกระโปรงสีขาวแล้วทับด้วยแจ็คเก็ตหนังสีดำ โชว์ความ contrast ไปหนึ่งกลุ่มแถมเปิดไหล่ให้ดูหน้าเย้ายวนไปเอกออยฉันจะ crazy และกระเป๋าแบรนด์ญี่ปุ่น Comme des Garçons หูยเก๋มาก ซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้ของน้องๆทั้ง 7 สร้างความแตกตื่นของจริงค่ะ แอดเลยรวบรวมความปังของน้องๆมาให้เพื่อนได้รับชมกันด้วย เริ่มที่การพาดหัวข่าวจากสื่อเกาหลีที่เขียนข่าวถึงเบมอน ยกตัวอย่างเช่น Baby Monster ร้อนแรงตามคาด ฝูงชนมากที่สุดในประวัติศาสตร์สนามบิน YG Monster Rookie Baby Monster ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม Hot Monster Baby Monster ปรากฏตัวแล้วสนามบินกิมโปเป็นอัมพาตชั่วคราว การปรากฏตัวที่สนามบิน OT7 ครั้งแรกของ Baby Monster ทำให้ชาวเน็ตช็อก สตาฟใช้ความพยายามอย่างสูงสุดเพื่อปกป้องสมาชิก และการพาดหัวข่าวถึงน้อง RORA ที่สนามบินก็มีดังนี้ค่ะ RORA กับ Eye Contact ชวนหัวใจเต้น RORA ในแฟชั่นสนามบินด้วยกระโปรงยีน RORA Baby Monster รอยยิ้มที่ส่องแสงที่สนามบิน ส่วนใน Twitter X สมาชิกทั้ง 7 และชื่อวง Baby Monster ก็ขึ้นเทรนด์ใน Twitter ไปเลยค่ะ โดยน้องชิกิต้าเป็น member ที่มียอด mention พูดถึงมากที่สุด เจ้าชิกิสร้างเรื่องมาก สาวแว่นดำแดนประดิษฐ์engage ฉ่ำมากขนุนโลก ซึ่งแว่นตา Gentle Monster ที่ชิกิต้าใส่ในสนามบินนั้นก็ out of stock ในหลาย ๆ เว็บไซต์กันไปเลยค่ะ และกระเป๋า Miu Miu กับรองเท้า Unif ที่พี่RUKAใช้ก็ sold out ใน Official เว็บไซต์ด้วยค่ะ ส่วน AHYEON นั้นก็ขึ้นเทรนด์ในเวยป๋ออีกแล้วค่ะทุกคน เมื่อมีคนโพสต์คลิปที่ AHYEON กำลังพูดตอบโต้เป็นภาษาจีนกับแฟนคลับชาวจีน คุยกันว่าแฟนชาวจีนคนนั้นทำพาสปอร์ตหาย แล้วดูยายน้อง AHYEON ซิแสดงออกถึงความเป็นห่วงเป็นใยกับแฟนชาวจีนคนนี้มาก นี่เลยทำให้แฟนชาวจีนในเวยประทับใจน้อง AHYEON เพราะน้องแสดงความห่วงใยแบบจริงใจ แถมตั้งใจฟังจนลืมมองทางทำให้สะดุดขาพี่RUKAไปอีกหนึ่งกรบ เรื่อง service แฟนคลับนี้ต้องยกให้AHYEON เลยจริงๆค่ะ ส่วนน้องรามี สื่อเกาหลีก็ตั้งฉายาให้ว่า สาวน้อยผมบลอนด์ Vocal Genius โอ้โห เหมาะสมมากเวอร์ และส่วนทางด้านแอดมิน Baby Monster World อีฉันขอตั้งฉายาให้ ASA ค่ะว่า แสงสว่างแห่งเบมอนสุดเทสพระ ASA ขาวเวอร์สว่างมาก เดินไปอยู่ตรงไหนก็เห็น เด่นเป็นตระหง่าน แถมตอนไปอยู่ในสนามบินญี่ปุ่น ASA ก็เอาผ้ามาคลุมไหล่ โอ้โหทรงลุคคุณมากเวอร์ หนาวแบบ taste ดี หนาวแบบมีสไตล์ ต้องยกให้เธอคนนี้เลยแอนมิส ASA และอีกคนที่แอดอยากจะตั้งฉายาให้ก็คือ น้องภริตา ฉันอยากจะตั้งฉายาว่านางฟ้าเมืองไทย โอ้ยอย่าหาว่าฉันอวยเลย แต่ก็อวยนั่นแหละ ก็แม่ภริสวยสักขนาดนั้น ออร่าสง่างามสักขนาดนี้ จริตในสนามบินสวยงามทุกท่วงท่า ถ่ายรูปมุมไหนก็ขึ้น ไม่มีตายกล้อง ไม่ตายแฟลชของจริง แต่ละคลิปที่ฉันตามไปดูก็คือ สวยทุกมุม ทุกองศา ยิ้มทีโลกสว่าง ยกให้เป็นสมบัติของชาติไทยกันไปเลยค่ะ อ่ะยังไงแอดก็ขอให้น้องๆทุกคนทำงานกันอย่างราบรื่นปลอดภัย และมีความสุขสนุกกับการโปรโมทในญี่ปุ่นนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ และตกแฟนคลับญี่ปุ่นกลับมาเยอะๆเลยนะ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เมนต์กันมาได้เลย ถ้าคลิปนี้ถูกใจแอดขอไลค์กันคนละทีและถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ ก็กด subscribe ไว้ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ ดูแล take care รักษาสุขภาพกันด้วย รักรักรักไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.